คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุปูสุคนเนาะ เอฟ ซี ทั้งสองอ้อไก่แก้วชาแนล ไปกันต่อพี่น้องลาวพัฒนาลาวพัฒนางวดที่แล้วบ่ได้ลงเด้อพี่น้องติดภารกิจ ติดภารกิจบ่ได้ลงเลยจะมาลง งวดวันที่สามสิบเอ็ดเนาะวันศุกร์วันที่สามสิบเอ็ด มาฝากตอนพี่น้องคือเก่านั่นแหละ เนาะบ่ว่าหลายใจห่างไปกันเลยดีกว่า อไก่แก้วกับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องสามสิบเอ็ด หนึ่ง หกแปด แปด ศูนย์ สอง ประกบคู่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ เจ็ด สองหก สองเจ็ด หกเจ็ดอันนี้เลขพิเศษด้วยพี่น้องหกเจ็ด เดี๋ยวต่อไปของออต้อมพี่น้องออต้อมแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นรัฐบาลไทยพี่น้องรัฐบาลไทย ว่าจะได้ตัวใดรัฐบาลไทยมาติดตามกันต่อ อ่ะเรียบร้อย <coughs> ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดของอไก่แก้วเดี๋ยวต่อไปของออต้อมด้วยพี่น้องของออต้อมของออต้อมแต่เดี๋ยวผมมีเวลาเฮ็ดคลิป ขาดตุดจีนอยู่ นี่มากคือเก่า หก เจ็ด แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด อ่ะเรียบร้อยเน้นสี่คู่ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เด็กอยู่นี่นี่แหละ อาจจะลืมต่อคลิปต่อไปพี่น้องคลิปต่อไปสำหรับรัฐบาลไทยพี่น้องสิมาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยว่าสิได้ตัวใด เดี๋ยวรอติดตาม คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้า ของรัฐบาลไทยพี่น้อง